เรามาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวอยู่ทางเมืองไซภูทองนั่นเอง ซึ่งว่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการประกวด
เจ้า
ก็คือเป็นการประกวดงัวงามนั่นเองอ่าซึ่งว่านอกจากนั้นเพิ่นยังมีพิธีซักยากันพยาธิสัตว์แห่งชาติประจำปี
เจ้า
สองพันยี่สิบสอง นำอีกท่านผู้ชมซึ่งว่าแผนกกสิกรรมและป่าไม้แขวงสะหวันนะเขตร่วมกับห้องการกสิกรรมและป่าไม้เมืองไซภูทองเพิ่นได้มีการเปิดขบวนการซักยากันพยาธิสัตว์แห่งชาติและประกวดงัวงามประจำปี
เจ้า
สองพันยี่สิบสอง ขึ้นในอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองอยู่ที่บ้านหอมมาลา โดยการให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวของท่านนางดาววรไซสุเลียนกรรมการพรรคแขวงเลขาพรรคเมืองเจ้าเมืองไซภูทองพร้อมด้วยมีท่านคำจันทร์ศรีดาวงศ์กรรมการพรรคแขวงหัวหน้าแผนกกสิกรรมและป่าไม้แขวงมีบรรดาหัวหน้าแผนกต่างๆอ้อมข้างของแขวงและบรรดาเมืองอ้อมข้างได้เข้าร่วมในพิธีดังกล่าว
เจ้า แม่นแล้วเนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่าทั้งท่านบุญมาเทพภูไสน้อยหัวหน้าห้องการกสิกรรมและป่าไม้เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เพิ่นก็ให้ฮู้ว่าการจัดตั้งพิธีสักยาแห่งอ่าสักยาสัตว์แห่งชาติเนาะ
เจ้า
แล้วก็ประกวดงัวงามประจำปี
เจ้า
สองพันยี่สิบสอง นี้ว่าก็แม่นอ่าเป็นการปฏิบัติกฎหมายว่าด้วยการเลี้ยงสัตว์และก็สัตวแพทย์ที่ได้กำหนดเอาวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองเนาะ เป็นวันซักยาป้องกันพยาธิสัตว์แห่งชาติ
เจ้า
โดยเล็งใส่พยาธิสัตว์เนาะที่ว่ามักเกิดขึ้นอยู่ภายในเมืองนั่นเองนะท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นพยาธิเต้าโฮมเลือด
โดย
ปากเปื่อยอ่าลงเล็บงัวควาย แล้วก็พยาธิว้อหมานั่นเองท่านผู้ชม
เจ้าแม่นแล้วส่วนว่าการประกวดงัวงามในครั้งนี้หรือว่าในปีนี้นี่ก็มีผู้ส่งงัวเข้าประกวดทั้งหมดนี่ถึง สิบเจ็ด โตด้วยกันเนาะ
เจ้า
ซึ่งว่าในนี้ก็จะมีชนิดแนวพันธุ์บรามันเนาะมีถึง สิบเอ็ด โตแล้วก็มีชนิดพันธุ์ไทยใหญ่หกโตท่านผู้ชมซึ่งว่าเงื่อนไขต่างๆเพิ่นก็มีการบอกเลยว่าการที่จะส่งงัวเข้าร่วมในการประกวดครั้งนี้ต้องมีลักษณะที่เอิ้นได้ว่างัวรูปร่างใหญ่สมบูรณ์อายุเหมาะสมกับรูปร่างลักษณะก็คือแม่นสองปีขึ้นไปนั่นเองเอิ้นได้ว่าเบิ่งหลากหลายอย่างองค์ประกอบของงัวที่เอิ้นได้ว่าเป็นการมาแข่งขันงัวงามนั่นเองดิน
เจ้า เจ้าแม่นแล้วซึ่งว่าแน่นอนนะท่านผู้ชมสำหรับการประกวดดังกล่าวรางวัลที่หนึ่งตกเป็นของท่านทองแดงเนาะน้อย
เจ้า
ซึ่งว่าเพิ่นก็รับรางวัลไปหนึ่งล้านกีบเนาะแล้วก็รางวัลที่สองก็เป็นของท่านบุญโจมท่านผู้ชมอ่าซึ่งว่าเพิ่นรับเงิน
โดย
แปดแสนกีบแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลชมเชยถึง สิบห้า รางวัลซึ่งว่าได้รางวัลละ
เจ้า
หกแสนกีบนั่นเองน้อย
เจ้าแม่นแล้วก็ถือว่ามีหลากหลายรางวัลกันเลยที่เพิ่นได้มีการประกวดงัวงามในปีนี้นั่นเองท่านผู้ชมอ่าถ้าปีหน้าเพื่อจะมีไผสนใจอยากเอางัวเข้าส่งประกวดก็สามารถเบิ่งกันได้เบิ่งรายละเอียดที่เพิ่นมีการพัวพันนำในงานดังกล่าวนั่นเองเนาะและนอกจากนั้นเนาะในพิธีดังกล่าวเพิ่นยังมีการเข้าร่วมซักยาและหยอดยา
อ่า เจ้า แม่นแล้ว เจ้า เจ้า
ສັດລ້ຽງປະເພດບໍ່ວ່າຈະເປັນໄກ່ ງົວ ຄວາຍ ແລະກໍສັດອື່ນໆເປັນຕົ້ນນັ້ນເອງເນາະດິມ ຊຶ່ງວ່າອັນນີ້ ກໍຖືວ່າເປັນອີກໜຶ່ງກິດຈະກຳດີໆທາງແຂວງສະຫວັນນະເຂດນັ້ນເອງ ຢູ່ທີ່ເມືອງໄຊພູທອງ
ເຈົ້າ ແມ່ນ ແລ້ວ ເຈົ້າ
ອ່າ ທີ່ພວກເຮົານຳມາອັບເດດ ດຽວມາປິດທ້າຍໃນໄລຍະນີ້ກ່ຽວກັບຝົນຟ້າອາກາດ ຫຼືວ່າພະຍາກອນອາກາດປະຈຳ ອາທິດ ນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ
ແມ່ນ ແລ້ວ ເຈົ້າ ເຊິ່ງວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ຄວນຮູ້ນັ້ນແຫຼະເນາະນ້ອຍ ກໍ ຄືເລື່ອງນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ສະພາບອາກາດເຊິ່ງຈະເປັນແນວໃດໃນອາທິດນີ້ ກໍຄືເພິ່ນແຈ້ງເຕືອນເນາະ ກໍຄືຈາກອຸຕຸນິຍົມນີ້ ອາທິດນີ້ນີ້ພາກເໜືອນີ້ອາກາດຈະໜາວໜ້ອຍ
ເຈົ້າ ແມ່ນ ແລ້ວ
ອ່າ ສ່ວນວ່າພາກໃຕ້ອາກາດຈະຮ້ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍມີຝົນຕົກໃນລະດັບໃນລະດັບຄ່ອຍຫາປານກາງເນາະ ເຊິ່ງວ່າແນ່ນອນເນາະ ກໍຄືຂໍ້ມູນດັ່ງກ່າວໄດ້ຈາກທາງກົມອຸຕຸນິຍົມແລະອຸທົກກະສາດ ກໍຄືກະຊວງອ່າຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດແລະສິ່ງແວດລ້ອມເນາະ ເພິ່ນກໍອອກບົດລາຍງານສະບັບເລກທີ່ ໜຶ່ງສອງແປດສອງທັບ ກອຕທ ລົງວັນທີ ສິບສີ່ ພະຈິກ ສອງພັນຊາວສອງ ເນາະ ເຊິ່ງວ່າເພິ່ນກໍມີການຄາດຄະເນສະພາບອາກາດໃນໄລຍະວັນທີ ສິບສີ່ ຫາ ຊາວ ພະຈິກ ສອງພັນຊາວສອງ ກໍ ຄືໃນໄລຍະ ສິບສີ່ ຫາ ຊາວ ພະຈິກນີ້ແມ່ນມວນອາກາດເຢັນເນາະຈະປົກຄຸມຢູ່ທຸກພາກຂອງປະເທດລາວດ້ວຍກຳລັງອ່ອນສົມທົບກັບກະແສລົມຕາເວັນຕົກເນາະ ອ່າ ຂໍອະໄພຕາເວັນອອກ ແລ້ວກໍ ຕາເວັນອອກສຽງເໜືອພັດປົກຄຸມ ເຊິ່ງຈະເຮັດໃຫ້ອາກາດອ່າເຢັນເນາະນ້ອຍ ແລ້ວ ກໍຫາ ເຢັນໃນຕອນກາງຄືນຫາຕອນເຊົ້າຢູ່ທາງພາກເໜືອເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ວ່າຈະເປັນແຂວງໄຊສົມບູນ ເຂດພູພຽງບໍລິເວນ ແລ້ວກໍພ້ອມຈະມີນ້ຳໝອກປົກຄຸມຫຸ້ມຢູ່ທົ່ວໄປກັນເລີຍເນາະ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ແມ່ນ ແລ້ວ ໂດຍ
ສ່ວນວ່າພາກກາງທ່ານຜູ້ຊົມກໍຄືແລະພາກໃຕ້ນີ້ອາກາດຈະຮ້ອນເນາະ ໂດຍສະເພາະໃນຕອນເອີ້ນວ່າໃນຕອນກາງເວັນແບບນີ້ເນາະ ນ້ອຍ
ແມ່ນ ແລ້ວ
ແລະກໍຈະມີຝົນຕົກຟ້າຮ້ອງຟ້າເຫຼື້ອມເນາະທ່ານຜູ້ຊົມໃນລະດັບຄ່ອຍຫາປານກາງ ແລະກໍມີລົມພັດແຮງອ່າຢູ່ໃນ ບາງທ້ອງ ຖິ່ນ ຂອງແຕ່ລະພາກນຳອີກທ່ານຜູ້ຊົມ
ຢູ່ ບາງທ້ອງ ຖິ່ນ ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ ຊຶ່ງວ່າຄາດຄະເນສະພາບອາກາດ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງແຕ່ລະພາກເນາະວ່າຈະມີອາກາດ ເປັນແນວໃດໃນແຕ່ລະບ່ອນນັ້ນເອງ ດຽວເຮົາມາເລີ່ມຕົ້ນກັນທີ່ທາງພາກເໜືອດ້ານຕາເວັນອອກເນາະ ໃນໄລຍະອາທິດນີ້ນີ້ແມ່ນອາກາດນີ້ຈະເຢັນຫາໜາວເຢັນ ພ້ອມທັງມີໝອກບາງປົກຫຸ້ມຢູ່ທົ່ວໄປ ແລະກໍຈະມີຝົນຕົກຟ້າຮ້ອງ ຟ້າເຫຼື້ອມໃນລະດັບຄ່ອຍຫາປານກາງ ພ້ອມທັງມີລົມພັດແຮງຢູ່ບາງທ້ອງຖິ່ນ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ອຸນຫະພູມຕ່ຳສຸດນີ້ແມ່ນຢູ່ທີ່ ສິບສີ່ຫາສິບແປດ ອົງສາ ແລະສູງສຸດ ຊາວສາມຫາຊາວແປດ ອົງສາ ນັ້ນເອງ ສ່ວນວ່າພາກເໜືອດ້ານຕາເວັນຕົກນີ້ໃນໄລຍະອາທິດນີ້ແມ່ນອາກາດຈະເຢັນ ພ້ອມທັງມີໝອກບາງປົກຫຸ້ມຢູ່ທົ່ວໄປ ແລະຈະມີຝົນຕົກຟ້າຮ້ອງຟ້າເຫຼື້ອມໃນລະໃນລະດັບຄ່ອຍຫາປານກາງ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ຢູ່ທົ່ວໄປກັນເລີຍ ແລະກໍຍັງມີລົມພັດແຮງຢູ່ບາງທ້ອງຖິ່ນ ອຸນຫະພູມຕ່ຳສຸດແມ່ນຢູ່ທີ່ ສິບຫົກຫາຊາວເອັດ ສູງສຸດຢູ່ທີ່ ຊາວເກົ້າຫາສາມສິບສາມ ອົງສານັ້ນເອງ
ແມ່ນແລ້ວ ເຊິ່ງວ່າມາເບິ່ງກັນທີ່ພາກກາງກັນແນ່ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຄືໃນອາທິດນີ້ນີ້ອາກາດຈະເຢັນໃນຕອນເຊົ້າ ແລ້ວກໍ
ເຈົ້າ
ຈະຮ້ອນໃນຕອນກາງເວັນ ຫຼືວ່າຕອນສວຍໆນະ ຈະເຮັດ ໃຫ້ມີຝົນຕົກໃນລະດັບຄ່ອຍ ພ້ອມມີລົມພັດແຮງຢູ່ບາງທ້ອງຖິ່ນ ເຊິ່ງວ່າທາງດ້ານອຸນຫະພູມທ່ານຜູ້ຊົມຕ່ຳສຸດຈະຢູ່ທີ່ ຊາວເອັດຫາຊາວສີ່ອົງສາ ແລະສູງສຸດຈະຢູ່ທີ່ ສາມສິບເອັດຫາສາມສິບສີ່ອົງສາເນາະ
ໂດຍ ເຈົ້າ
ສຳລັບແຂວງໄຊສົມບູນເນາະ ອ່າ ໃນໄລຍະອາທິດນີ້ນີ້ອາກາດກໍຈະໜາວເຢັນທ່ານຜູ້ຊົມ ພ້ອມມີນ້ຳໝອກເນາະປົກຄຸມຢູ່ທົ່ວໄປກັນເລີຍ ແລ້ວກໍມີຝົນຕົກຟ້າຮ້ອງຟ້າເຫຼື້ອມໃນລະດັບຄ່ອຍຫາປານກາງເຊັ່ນກັນ ພ້ອມມີລົມພັດແຮງຢູ່ບາງບໍລິເວນ ອຸນຫະພູມຕ່ຳສຸດກໍຄືໃນ ຈະອ່າບໍ່ບໍ່ຫ່າງກັນຫຼາຍນ້ອຍໆ ກໍຄື ສິບສອງ ຫາ ສິບຫ້າ ອົງສາ ແລ້ວກໍສູງສຸດຈະຢູ່ທີ່ ຊາວຫົກ ຫາ ຊາວເກົ້າ ອົງສາທ່ານຜູ້ຊົມ
โดย ເຈົ້າ ກໍຖືວ່າອາກາດໜາວເຢັນກັນເລີຍເນາະ ຢູ່ ທາງພາກກາງນັ້ນເອງ ດຽວເຮົາມາຕໍ່ທາງພາກໃຕ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນໄລຍະວັນທີ ສິບສີ່ ຫາ ຊາວ ພະຈິກ ກໍຄືອາທິດນີ້ ອາກາດກໍຈະມີອາກາດຮ້ອນ ພ້ອມ ມີຝົນຕົກໃນລະດັບຄ່ອຍ ແລະ ມີລົມພັດແຮງຢູ່ບາງທ້ອງຖິ່ນ ອຸນຫະພູມຕ່ຳສຸດຢູ່ທີ່ ຊາວ ຫາ ຊາວຫ້າ ອົງສາ ແລະ ສູງສຸດຢູ່ທີ່ ສາມສິບສາມ ຫາ ສາມສິບຫົກ ອົງສາ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ສຳລັບເຂດພູພຽງບໍລິເວນນີ້ ອາກາດນີ້ເອີ້ນໄດ້ວ່າເຢັນຫາໜາວເຢັນກັນເລີຍ ຈະມີຝົນຕົກໃນລະດັບຄ່ອຍຫາປານກາງ ພ້ອມທັງມີລົມພັດແຮງຢູ່ບາງບໍລິເວນ ອຸນຫະພູມຕ່ຳສຸດແມ່ນຢູ່ທີ່ ສິບສາມ ຫາ ສິບຫົກ ອົງສາ ແລະ ສູງສຸດຢູ່ທີ່ ຊາວຫ້າ ຫາ ຊາວແປດ ອົງສານັ້ນເອງ
ເຈົ້າ ແລະມາເບິ່ງທາງດ້ານເມືອງເອກເນາະ ກໍຄືນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະນ້ອຍ ກໍຄື ໃນອາທິດນີ້ນີ້ອາກາດກໍຈະເຢັນໃນຕອນເຊົ້າ ແລ້ວກໍຈະຮ້ອນໃນຕອນກາງເວັນເນາະ ແລ້ວ ກໍຈະມີຝົນຕົກໃນລະດັບໃນລະດັບຄ່ອຍຫາປານກາງ ແລ້ວກໍມີລົມພັດແຮງຢູ່ບາງໂອກາດເນາະ ເຊິ່ງວ່າອຸນຫະພູມຕ່ຳສຸດຈະຢູ່ທີ່ ຊາວສາມ ຫາ ຊາວຫ້າ ອົງສາ ແລ້ວກໍສູງສຸດຈະຢູ່ທີ່ ສາມສິບສອງ ຫາ ສາມສິບຫ້າ ອົງສາເນາະ ເຊິ່ງວ່ານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນອາກາດກໍຈະສູງໆກັນແນ່ເນາະນ້ອຍເນາະ ອ່າ
ເຈົ້າ ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ກໍຈະ ຮ້ອນໃນຊ່ວງຕອນກາງ ເວັນ ແລ້ວກໍຈະເຢັນຢູ່ໃນຊ່ວງຕອນກາງຄືນ ກໍເຮັດໃຫ້ຄົນທີ່ຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນອນຫຼັບສະບາຍໃນຊ່ວ ງຍາມນີ້ ນັ້ນເອງເນາະ ກໍ ຖືວ່າເຂົ້າ ຍາມໜາວ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນໜາວຫຼາຍນັ້ນເອງ ແຕ່ວ່າກໍດຽວພວກເຮົາກໍຈະມາອັບເດດພະຍາກອນອາກາດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຮູ້ກັນໃນທຸກໆອາທິດນັ້ນເອງເນາະດິນ ເພື່ອທີ່ຈະໄດ້ຕິດຕາມໄປນຳກັນນັ້ນເອງໃນໄລຍະນີ້ຂອງພວກເຮົາ ດຽວໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄປພັກຊົມສິ່ງດີໆຈາກທາງລາຍການຂອງພວກເຮົາກັນກ່ອນ ດຽວກັບມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າແລະນ້ອງມີນູໃນໄລຍະຕໍ່ໄປ.
ເຈົ້າ <laughs> ເຈົ້າ ແມ່ນ ແລ້ວ ເຈົ້າ